ความมันระดับ 5 ดาวพา5ประเด็นลิเวอร์พูลแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดหน้าแลกหมัดแบบไม่กลัวแพ้ สมกับเป็นคู่บิ๊กแมตช์ที่แฟนบอลทั่วโลกตั้งตารอคอยนะครับโดยเฉพาะลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เล่นกันได้อย่างสนุกเร้าใจตั้งแต่นาทีแรกจนหมดเวลาและสุดท้ายทั้งสองทีมก็เสมอกันไปอย่างสุดมัน 2-2 ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ 3 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับโดยแมตช์นี้ทั้งสองทีมโดดเด่นกันฝ่ายละครึ่งโดยช่วง 45 นาทีแรกเรือใบสีฟ้าทำผลงานได้เหนือกว่าเจ้าบ้านชัดเจนสร้างสรรค์โอกาสในการทำประตูได้บ่อยครั้งแต่จบสกอร์ไม่เฉียบคมขณะที่เดอะเรดนะครับเล่นได้อย่างสุดยอดในครึ่งหลังและมีโอกาสยิงประตูหลายครั้งเลยทีเดียว สำหรับนักเตะที่ต้องบอกว่าได้รับการชื่นชมอย่างมากในแมตช์นี้ก็คงหนีไม่พ้นโมฮาเหม็ดซาลาห์ที่ทั้งยิงทั้งจ่ายโดยเฉพาะประตูขึ้นนำ 2-1 ต้องบอกว่าเป็นการโชว์ทักษะระดับ world class ของบังโมอย่างแท้จริงนะครับ แม้เกมนี้จะจบลงด้วยผลเสมอก็ตามแต่ด้วยสไตล์การเล่นที่เปิดหน้าใส่กันแบบไม่มีหยุดนะครับก็จะทำให้แฟนบอลทั้งสองทีมนะครับคุ้มค่ากับการได้ชมเกมระดับ 5 ดาวแบบนี้นะครับเรามาดู 5 ประเด็นร้อนแรงหลังเกมนี้กันเลยนะครับว่ามีอะไรกันบ้าง เริ่มต้นที่ประเด็นที่ 1 ลิเวอร์พูลต้องเก็บซาลาห์เอาไว้ให้ได้ ตอนนี้หลายคนเริ่มคิดไปในทิศทางเดียวกันแล้วนะครับว่าโมฮาเหม็ดซาลาห์อาจจะเป็นนักเตะที่เก่งที่สุดในเวลานี้หลังจากที่เขาแสดงผลงานสุดยอดมาตลอดในสีเสื้อหงส์แดง โดยเฉพาะในฤดูกาลนี้ที่โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นมาตลอดสำหรับแมตช์นี้บังโมแสดงเห็นถึงคุณภาพชั้นยอดเยี่ยมของเขาโดยเฉพาะในครึ่งหลังที่ซาลาห์จัดการปั่นป่วนเกมรับของเรือใบสีฟ้าด้วยตลอดและที่สำคัญ2ประตูของลิเวอร์พูลก็มาจากความสุดยอดของดาวเตะชาวอียิปต์อย่างแท้จริง ซาลาห์โชว์ความเฉียบคมในจังหวะการแอสซิสต์ให้กับซาดิโอมาเน่ซึ่งน้ำหนักและทิศทางพอดีเป๊ะทำให้ดาวเตะชาวเซเนกัลสามารถซัดประตูได้ในทันทีขณะที่ประตู 2-1 นะครับต้องสู่ฮกให้กับความสามารถเฉพาะตัวของบังโมที่โชว์สเต็ปหลอกล่อแข้งของแมนซิตี้ก่อนจะส่งบอลเข้าไปซุกก้นตะข่ายได้ แม้ว่าสุดท้ายแล้วเกมจะจบลงด้วยการแบ่งแต้มกันไปก็ตามนะครับแต่ด้วยผลงานของซาลาห์ในเกมนี้ก็ทำให้เขามีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นเป็นทวีคูณและงานนี้สาวกเดอะค็อปจะได้เห็นความยอดเยี่ยมของแข้งเบอร์หนึ่งประจำสโมสรอีกแน่นอนนะครับและที่สำคัญสิ่งที่บอร์ดบริหารควรจะต้องทำนะตอนนี้ก็คือการจับซาลาห์ขยายสัญญาฉบับใหม่ให้เร็วที่สุดและหากต้องยอมจ่ายค่าเหนื่อยตามที่ซาลาห์เรียกร้องก็ควรทำซะเพราะฟอร์มในเวลานี้ต้องบอกเลยว่าลิเวอร์พูลขาดซาลาห์ไม่ได้จริงๆนะครับ ประเด็นที่ 2 มาติปยิ่งเล่นยิ่งกร่างสำหรับคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟของเวอร์กิล ฟานไดค์คงไม่มีใครเหมาะสมไปมากกว่าโจเอลมาติปอีกแล้วโดยฟอร์มของเจ้าตัวโดดเด่นมากๆในช่วงต้นซีซั่นและในเกมนี้เขาก็สมควรที่จะได้รับความชมจากการจัดการเกมบุกของซิตี้ได้อย่างอยู่หมัด ในส่วนของเกมรับมาติปนะครับคอยตัดจังหวะการผ่านบอลของเรือใบสีฟ้าได้อย่างแม่นยำช่วยทีมเคลียร์บอลได้ตลอดและบางครั้งก็ยังคอยยืนในตำแหน่งฟูลแบ็กณเวลาที่แอนดรูว์โรเบอร์สันกับเจมส์มิลเนอร์ดันขึ้นสูงอีกด้วย ขณะเดียวกันดาวเตะชาวแคเมรูนยังพยายามที่จะช่วยเล่นเกมบุกด้วยการลำเลียงบอลขึ้นไปข้างหน้าในแดนแมนเชสเตอร์ซิตี้อีกต่างหากซึ่งในเกมนี้จะเห็นได้ชัดเจนว่าเจ้าตัวมักจะลากบอลขึ้นมาจากทางด้านแดนหลังและพยายามหาช่องเพื่อสร้างสรรค์โอกาสให้กับผู้เล่นทำเกมรุกอยู่บ่อยๆนะครับอย่างไรก็ตามจุดที่น่าเสียดายสำหรับมาติปก็คือจังหวะที่ทีมเสียประตูที่ 2 เพราะหากพูดกันแบบตรงๆทิศทางที่ลูกยิงของเควิน เดอบรอยน์พุ่งไปนั้นเห็นได้ชัดเจนว่าอาริซุงเบเกอร์มีโอกาสปัดได้สูงมากแต่บอลไปฉลับตัวของมาติปเปลี่ยนทางนี่แหละฟุตบอลบางครั้งมันก็โชคร้ายมักจะมีอะไรที่เกิดขึ้นแบบไม่ทันตั้งตัวนะครับ ประเด็นที่ 3 เจมส์มิลเนอร์เจองานหนักเกือบตาย เกมนี้นะครับเจอร์เก้นคล็อปจำเป็นต้องใช้งานเจมส์มิลเนอร์เนื่องจากเทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ยังไม่ฟิตลงสนามและต้องยอมรับว่าดาวเตะจอมเก๋าเลือดผู้ดีเป็นบ่อน้ำมันชั้นดีให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไล่เจาะอย่างเมามันตลอดทั้งเกมเจมส์มิลเนอร์มีปัญหาอย่างมากในการรับมือกับฟิลโฟเดนที่ทั้งหนุ่มรวดเร็วเทคนิคดีและมีความคล่องตัวคล่องแคล่วว่องไวโดยเฉพาะหลายครั้งที่ดาวเตะหมายเลข 7 ถูกแข้งรุ่นหลานนะครับหลอกล่อหัวทิ่มหัวคว่ำและสุดท้ายแล้วก็ต้องทำฟาวล์โดนใบเหลืองในช่วงครึ่งแรก ในขณะที่ครึ่งหลังเจมส์มิลเนอร์ก็ยังโดนฟิลโฟเดนกับแบร์นาโดซิวาเล่นงานไม่มีหยุด ที่สำคัญเขายังโชคดีสุดๆที่ไม่โดนใบเหลืองที่ 2 จากการทำฟาวล์ใส่ปีกทีมชาติโปรตุเกสในช่วงเสมอกัน1-1 ซึ่งนั่นคือเหตุผลสำคัญที่ทำให้เจอร์เก้นคล็อปจำเป็นจะต้องถอดเขาออกเพราะขืนเล่นต่อมีสิทธิ์โดนใบแดงไล่ออกจากสนามแน่นอนนะครับ สำหรับการใช้โจโกเมสมายืนในตำแหน่งแบ็คขวาก็ยังไม่ดีนักและด้วยความหนุ่มและความเร็วทำให้เขายังพอที่จะสู้ไหวกับแข้งทักษะสูงของแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้บ้างแต่อย่างไรก็ตามหากพิจารณาดีๆทั้งสองประตูที่หงแดงเสียไปก็เกิดจากการขึ้นเกมทางฝั่งขวาของเจ้าบ้านล้วนๆนะครับฉะนั้นนี่เป็นจุดที่นายใหญ่ชาวเยอรมันต้องแก้ไขปัญหาโดยด่วนเพราะต่อให้เกมนี้หนุ่มเทรสได้ลงเล่นนะครับก็ไม่แน่ว่าจะจัดการกับแนวรุกที่วูบวาบของทัพสำเภาทองได้หรือเปล่าเนื่องจากแบ็คขวาทีมชาติอังกฤษก็เป็นประเภทเกมรับรั่วเช่นเดียวกันนะครับ ประเด็นที่ 4 แบร์นาโด ซิลวาโดดเด่นคู่ควรอยู่แมนเชสเตอร์ซิตี้ต่อไป ตลอดช่วงซัมเมอร์นี้เป๊ป กูเดล่ายืนยันว่าเบร์นาร์โด ซิลวาเป็นหนึ่งในนักเตะของแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ต้องการย้ายออกจากถิ่นเอติฮัดสเตเดียม แต่สุดท้ายแล้วเขาก็เลือกที่จะสู้เพื่อแย่งชิงตำแหน่งตัวจริงกลับมาให้ได้ และก็ทำได้ดีเยี่ยมซะด้วยดาวเตะในวัย 27 ปีเป็นหนึ่งในแข้งเรือใบสีฟ้าที่โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในเกมเยือนลิเวอร์พูล โดยเฉพาะเขาเป็นผู้เล่นที่สามารถปั่นป่วนเกมรับของหงส์แดงได้ตลอดเวลา พยายามที่จะสร้างสรรค์โอกาสให้กับเพื่อนร่วมทีมเพื่อทำประตู ในช่วง 45 นาทีแรกนะครับปีกชาวโปรตุเกสใช้ความเร็วและทักษะที่ว่องไวในการจัดการแผงแบ็กโฟร์ของเจ้าถิ่นตลอดนะครับ แถมยังพยายามวิ่งหาช่องเพื่อที่จะเข้าไปทำประตูด้วย ที่สำคัญความเร็วของเขาสามารถเรียกฟาวล์ได้อยู่บ่อยๆ และในครึ่งหลังเกือบทำให้เจมส์พินเนอร์ต้องโดนใบเหลืองที่ 2 เป็นใบแดงอีกด้วย ผลงานในแมตช์นี้น่าจะทำให้เป๊ป กูเดล่าจำเป็นจะต้องเก็บแบร์นาร์โด ซิลวาเอาไว้ เพราะศักยภาพของเขานะครับยังสามารถสร้างประโยชน์ให้กับทีมได้เยอะ โดยเฉพาะซีซั่นนี้ที่มีการขับเคี่ยวแย่งแชมป์ลีกกันอย่างดุเดือด การที่มีนักเตะแบบแบร์นาร์โด ซิลวาอยู่ภายในทีมจะคอยสร้างความแตกต่างได้เยอะมากจริงๆครับ ประเด็นที่ 5 เกมคุณภาพระดับ 5 ดาวแมตช์นี้ใครเป็นแฟนบอลพันธุ์แท้ลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ซิตี้หรือแม้แต่แฟนเฉพาะกิจเรือใบสีฟ้าและลิเวอร์พูลต้องยอมรับว่านี่คือเกมบิ๊กแมตช์ที่เต็มไปด้วยการเล่นเกมบุกที่สุดเร้าใจ และไม่มีฝ่ายไหนกลัวแพ้ เพราะสู้กันตั้งแต่นาทีแรกจนกระทั่งหมดเวลา ในช่วง 45 นาทีแรกนะครับแชมป์เก่าดูมีราศีที่มากกว่า เมื่อสามารถกดลิเวอร์พูลได้อยู่หมัดทำให้พวกเขาแทบไม่มีโอกาสบุกเข้าใส่ไปสร้างความระคายเคืองให้กับแอนเดอร์ชอน มอเรสแม้แต่นิดเดียวนะครับขณะที่เกมรับของเจ้าบ้านต้องเจองานหนักในการต่อสู้กับผู้เล่นที่มีความเร็วและเทคนิคสูงของแมนเชสเตอร์ซิตี้อย่างไรก็ตามช่วงครึ่งหลังกลายเป็นเดอะเรดส์ที่กลับมาโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นและเหนือกว่าทีมเยือน และที่สำคัญในช่วง 45 นาทีหลัง ทั้งสองทีมเปิดเกมแลกหมัดกันแบบเต็มสูบ ไม่มีใครกลัวแพ้กันเลย ขนาดสกอร์เสมอกัน 2-2 และเหลืออีกไม่กี่วินาที ทั้งลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็พยายามเปิดเกมบุกเพื่อหวังยิงประตูชัยกันให้ได้ หลังสิ้นเสียงนกหวีดยาวของพอลเทนี่ทำให้ลิเวอร์พูลยังคงรักษาสถิติไร้พ่ายต่อไป ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดี แต่สิ่งที่น่าเสียดายก็คือพวกเขาไม่สามารถทำแต้มขึ้นไปแซงเชลซีได้กระนั้น 1 แต้มในเกมนี้ก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆนะครับ หากสาวกเดอะค็อปจะเสียดายก็ควรไปเสียดายกับเกมที่เสมอกับเบรนท์ฟอร์ดดีกว่านะครับ เพราะแมตช์นั้นหงส์แดงกำลังกำชัยชนะเอาไว้ได้อยู่แล้ว แต่ดันเล่นเกมรับพลาดจนทำให้ 2 แต้มหลุดมือไปอย่างน่าเสียดายนะครับ นี่คือ 5 ประเด็นร้อนแรงหลังเกมนะครับ แฟนๆ เห็นอะไรกันบ้างในเกมเกมนี้ คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ ชอบกดไลค์ช่วยกดแชร์แล้วกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ